บทที่สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา สาวัตถิยัง วิหรติ เชตะวเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ตันตระโข ภควา ภิกขุ อามันเตสิ ภิกขโวติ ภทันเตติเต ภิกขุ ภควโต ปัญจโสสุง ภควา เอตทะโวจะ เมตตายะ ภิกขเว เจโตวิมุตติยา อเสวิตายะ ภาวิตายะ พหุลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิตายะ ปริจิตายะ สุสมารัตถายะ เอกาทสานิสังสาปาติกังขากตเม เอกาทสะ สุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินะปาปกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตารักขันติ นาสะอัคคิวาวิ สังวาสัทธังวากะมติตุวตังจิตตังสมาธิยาติ มุขวันโนวิปสีทติอสัมมุนโหกาลังกโรติอุตริงอัปปติ วิชชันโตพรัมมโลกูปโค โหติเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเส วิตายะภาวิตายะพหูลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารัตถายะอิเมเอกาทสานิสังสาปฏิกังขาอัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกัตตเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปานาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพภูตาเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุคลาเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุติอิเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิ สัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิทิโยอเวลาพยาปชานีคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปุริสาเวลาพยาปชานีคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอริยาอเวลาพยาปชานีคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอนริยาเวลาพยาปชานีคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพเทวาอเวลาพยาปชานีคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพมนุสสาเวลาพยาปชานีคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพวินิปาติกาเวลาพยาปชานีคาสุขีตานังปริหารันตุติ อิเมหิสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะสตาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปชิมายะทิสายะสตาเวลาอภิยปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะสตาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะสตาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะ อนุทิสายะสตาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปชิมายะอนุทิสายะสตาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะสตาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะสตาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะสตาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสาสตาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิยายะทิสายะปานาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปชิมายะทิสายะปานาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะปานาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะปานาเวลาอภิยปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปชิมายะอนุทิสายะปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปานาเวลาอภิยปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปานาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะภูตาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปชิมายะทิสายะภูตาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะภูตาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะภูตาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะภูตาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปชิมายะอนุทิสายะภูตาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะภูตาเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะภูตาเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะภูตาเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะภูตาเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุคคลาเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคคลาเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะปุคคลาเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะปุคคลาเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุคคลาเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคคลาเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะปุคคลาเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะปุคคลาเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุคคลาเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปุคคลาเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตถภาวะปริยาปันนาเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอัตถภาวะ ปริยาปันนาเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุรัตถิมายะทิสายะอิตถิโยเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายะทิสายะ อิตถิโยเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพา อุตตรายะทิสายะอิตถิโยเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาทักขิณายะทิสายะอิตถิโยเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุรัตถิมายานุทิสายะอิทิโยเวลาเพียปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายานุทิสายะอิทิโยเวลาเพียปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาอุตตรายะอนุทิสายะอิทิโยเวลาเพียปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยเวลาอภิยปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาเหติมายะทิสายะอิทิโยเวลาเพียปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาอุปริมายะทิสายะอิทิโยอเวลาเพียปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายาทิสายะปุริสาเวลาเพียปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปชิมายาทิสายะปุริสาเวลาอภิยปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตตรายาทิสายะปุริสาเวลาเพียปชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาเวลาอภิยปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะปุริสาเวลาเพียปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะปุริสาเวลาเพียปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะปุริสาเวลาอภิยปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาเวลาเพียปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายะปุริสาเวลาเพียปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายะปุริสาเวลาเพียปชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะอริยาเวลาเพียปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปชิมายะทิสายะอริยาเวลาเพียปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะอริยาเวลาอภิยปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอริยาเวลาเพียปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะอริยาเวลาเพียปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาเพียปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอริยาเวลาเพียปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาเวลาเพียปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอริยาเวลาเพียปชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาอเวลาเพียปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายาทิสายะอนัริยาเวลาเพียปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปชิมายาทิสายะอนาริยาเวลาอภิยปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะอนาริยาเวลาเพียปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาเวลาเพียปชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาเพียปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาเพียปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาเพียปชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ เหติมายะ ทิสายะ อนริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุปริมายะ ทิสายะ อนริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ ทิสายะ เทวา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ ทิสายะ เทวา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุตตรายะ ทิสายะ เทวา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ทักขิณายะ ทิสายะ เทวา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ อนุทิสายะ เทวา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ เทวา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุตตรายะ อนุทิสายะ เทวา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ เทวา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ เหติมายะ ทิสายะ เทวา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุปริมายะ ทิสายะ เทวา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ ทิสายะ มนุสสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ ทิสายะ มนุสสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุตตรายะ ทิสายะ มนุสสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ทักขิณายะ ทิสายะ มนุสสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ อนุทิสายะ มนุสสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ มนุสสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุตตรายะ อนุทิสายะ มนุสสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ มนุสสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ เหติมายะ ทิสายะ มนุสสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปุ อุปริมายะ ทิสายะ มนุสสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ ทิสายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ ทิสายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุตตรายะ ทิสายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ทักขิณายะ ทิสายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ อนุทิสายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุตตรายะ อนุทิสายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ เหติมายะ ทิสายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุปริมายะ ทิสายะ วินิปาติกา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตูติ อิเมหิ ทัสหาการเรหิ ทิสาภรณา เมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัง สัตตานัง ปีระณัง วัชเชตวา อปิระณายะ อุปฆาตัง วัชเชตวา อนุปฆาเตนะ สันตาปัง วัชเชตวา อสันตาเปนะ ปริยาทานัง วัชเชตวา อปริยาทาเนนะ วิเหสัง วัชเชตวา อวิเหสายะ สัพเพสัตตา อเวริโน โหนตุมาเวริโน สุขิโน โหนตุมาทุกขิโน สุขิตัตตา โหนตุมาทุกขิตัตตา อิเมหิ อัฏฐหาการเรหิ สัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตยตีติเจโต สัพพะพยาปาทะปริยุ ฐาเนหิมุจจตีติวิมุตติ เมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติ เมตตาพรหมวิหารภาวนา นิฏฐิตา บทที่สิบเก้า เทวดาอุยโย บทที่สิบเก้า เทวตาอุย โยชนคาถา บทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพภยา โสกปัตตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัม ภะตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวะนุโมทันตุ สัพพสัมปัส ปัต ติสิทธิยาทานัง ททันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า นางสาวอวิกา หมดชัง ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า นางสาวอวิกา หมดชัง และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้านางสาวอวิกา หมดชัง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ สาธุ ขอผลบุญนี้ ขอผลบุญนี้จงแผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ถึงลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน ถึงคนเคยร่วมรักสมัครใคร่ ขอให้ได้บุญกุศลผลของฉัน ถึงเจ้ากรรมนายเวรและเทวัญ ขอให้ได้บุญกุศลผลนี้เทอญ สาธุ